ในสงคราม Red Alert ที่เต็มไปด้วยรถถัง Tesla Coil และสายลับ คุณคิดว่าเจอหมดแล้วใช่ไหม แต่ถ้าจะบอกว่ามีภารกิจลับที่คุณเนี่ยต้องสู้กับมดยักษ์ ใช่หมายถึงมดยักษ์จริงๆ นี่คือตำนานสุดพิลึก It Came from Red Alert กับภารกิจสุดฮาในภาคเสริมของ Command and Conquer Red Alert Counter Strike ภารกิจลับนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแคมเปญหลักนะครับ แต่มันจะซ่อนอยู่ในส่วนของ bonus mission หรือว่า Special Operation ในภาคเสริม Counter Strike ผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำตามเงื่อนไขบางอย่าง เพื่อการปลดล็อกภารกิจนี้ และเมื่อเข้าไปในภารกิจ คุณจะพบว่าตัวเองนั้นกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่คาดคิด ไม่ใช่โซเวียต ไม่ใช่สัมพันธมิตร แต่เป็นฝูงมดยักษ์กลายพันธุ์ที่ทั้งตัวใหญ่ แข็งแกร่ง และพร้อมจะรุมทิ้งทหารของคุณ มดยักษ์เหล่านี้เนี่ยอันตรายกว่าที่คิดนะครับ พวกมันเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับทหารราบและยานเกราะเบา พวกมันเนี่ยมากันเป็นฝูง คุณต้องใช้ทุกอย่างที่มีทั้งทหารราบ รถถัง หรือแม้แต่ทางหญ้าถ้าภารกิจมีนะ เพื่อกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก ที่มาของมดยักษ์เหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีการอธิบายอย่างชัดเจนในเกมนะครับ บางคนก็ว่าเป็นผลมาจากการทดลองทางทหารที่ผิดพลาด บางคนก็ว่าเป็นผลกระทบจากเทคโนโลยีแปลกๆหรืออาจจะเป็นแค่ Easter egg กวนตีน ที่เวสต์วูดเนี่ยใส่เข้ามาเพื่อความฮาเท่านั้น It Came from Red Alert เนี่ยคือหนึ่งใน Easter egg ที่น่าจดจำและเป็นที่รักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ C&C นะครับ มันคือความพิลึกพิลั่นที่คาดไม่ถึง และเมื่อขึ้นรู้สึกว่าทีมงานเวสต์วูดเนี่ยมีอารมณ์ขัน และมีความคิดสร้างสรรค์เหลือล้น มันคือภารกิจที่ทำให้ Red Alert เนี่ยมีเสน่ห์และน่าค้นหา เสียดายที่ภาคหลังเนี่ยไม่ค่อยมีโมเมนต์อะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับ